ครับสวัสดีนะครับวันนี้วันที่2สิงหา2563นะครับ เวลา 22:54 โดยประมาณ นะครับก็เป็นที่รู้กันนะครับว่า ฝั่ง ภาคใต้นะครับ ฝั่งตะวันตกมีพายุเข้าตั้งแต่วันที่31จนถึง4สิงหาคม 2563นะครับซึ่งเมื่อ สักหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็เกิด ทั้งลมและก็ฝนพัดผ่านในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่และก็ใกล้เคียงนะครับทำให้ได้รับผลกระทบ นะครับเป็นไฟฟ้าดับแล้วก็มีไม้เนี่ยล้มทับ ขวางทางนะครับล้มทับเสาไฟฟ้านะครับซึ่งในอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เองก็ได้รับผลกระทบเกือบทั้งอำเภอนะครับที่มีกระแสไฟฟ้าดับ นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ รับแจ้งจากหลายๆจุดนะครับที่ขอความช่วยเหลือ นะครับตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางการไฟฟ้า นะครับภูมิภาคอำเภอเหนือคลองนะครับก็ส่งรถสนับสนุนนะครับตอนนี้ ให้ผู้รับชมนะครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่าในแต่ละพื้นที่ของอำเภอเหนือคลองเนี่ยเกิด นะครับเกิดไฟฟ้าดับเกือบทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ ไฟฟ้าเนี่ยก็ เร่งนะครับ ให้การช่วยเหลือในแต่ละตำบลอยู่ นะครับในแต่ละพื้นที่อยู่ นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับก็มี รถของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเหนือคลองนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็ให้มาทำการดูแลอยู่นะครับ ฝั่งนี้มันค่อนข้างที่จะแก้ไขยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ นะครับเป็นต้นไม้ใหญ่ล้ม พัดสายไฟนะครับล้มทับสายไฟแล้วก็ ทำให้เสาไฟฟ้า หักโค่นนะครับก่อนถึงโค้งห้วยโศก นะครับซึ่ง จะทำให้ไฟฟ้าเนี่ย น่าจะดับเป็นเวลานานนะครับตั้งแต่ ฝั่งของพื้นที่ตำบลคลองขนานนะครับเพราะว่าน่าจะต้องใช้รถเครนนะครับ ในการที่จะยก ต้นไม้ขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่จะทำการ ซ่อมบำรุงเสานะครับซ่อมบำรุงเสาไฟฟ้า นะครับส่วนจุดอื่นๆนะครับใน ตำบลใกล้เคียงนะครับทั้งโคกยางนะครับทั้งห้วยยูง นะครับทั้งของ อำเภอเหนือคลองเองนะครับก็รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าว่าดับ เกือบ ทั้งอำเภอนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังเร่งมือในการที่จะช่วยเหลืออยู่ นะครับ เพราะว่าในแต่ละจุดนะครับมันก็ได้รับความเสียหายแตกต่างกัน นะครับฝากไปถึงผู้ที่รับชมอยู่ช่วยกัน สังเกตนะครับบ้านเรือนใกล้เคียงของตัวเองว่า มี ผลได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับแจ้งเป็นข้อมูลให้กับทาง ไฟฟ้าได้รับทราบนะครับว่าพื้นที่ใดๆนะครับที่เกิดปัญหาอยู่นะครับจะได้ทำบันทึกและก็เร่งให้การช่วยเหลือนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่ตอนนี้นะครับมีกระแสไฟฟ้าดับนะครับแล้วก็ผู้ที่สัญจรผ่านไปมานะครับก็ช่วยกันดูสังเกตนะครับลดความเร็วนะครับ ใช้ความเร็วใน พอเหมาะนะครับใช้ความเร็วพอเหมาะเพราะว่า ไหลทาง นะครับ เพราะว่าไหลทางแล้วก็ขอบถนนนะครับเต็มไปด้วย เศษกิ่งไม้นะครับเศษกิ่งไม้แล้วก็ มีวัสดุที่ หล่นลงมาขวางถนนก็อาจจะทำให้ ตกใจหักหลบนะครับรถเสียการทรงตัวนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุ เพิ่มเติมได้นะครับจึงฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่รับชมอยู่นะครับแล้วก็บางพื้นที่นะครับตอนนี้สัญญาณอาจจะค่อนข้างมีปัญหานะครับทั้งการโทรขอความช่วยเหลือ นะครับแต่ ก็ยังพอใช้การได้อยู่นะครับตอนนี้ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่เป็นรถไฟฟ้านะครับรับแจ้งว่าจุดนี้น่าจะต้องใช้เครนในการที่จะยกต้นไม้ขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่จะทำการตัดแต่ง แล้วก็ มาปรับปรุงสายไฟแล้วก็เสาไฟฟ้าที่หักอยู่ นะครับ ระหว่างทางตลอดเส้นทาง 22 กิโลนะครับจาก บ้านแหลมกรวดจนถึงแยก 5 แยกเหนือคลองนะครับก็ มีกิ่งไม้ล้มทับอยู่นะครับแต่ส่วนฝั่งของตำบลคลองขนานเข้ามาด้านในเนี่ยรับแจ้งว่าน่าจะต้องใช้เวลานาน อาจจะกินเวลา ไปเกือบถึงเช้านะครับถ้าจุดอื่นๆนะครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังให้การช่วยเหลืออยู่นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่รับชมอยู่นะครับก็จุดเทียนไปก่อนช่วงนี้นะครับจุดเทียน นะครับแล้วก็ระมัดระวังสัตว์เลื้อยคลานด้วยนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับอาจจะมี สัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษชนิดเล็กนะครับหนีน้ำนะครับเข้ามาอยู่ในบริเวณบ้านของเรานะครับปิดประตูให้มิดชิด นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้ มากัดนะครับบุคคลภายในบ้านนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ส่วน เบอร์สายด่วน1669นะครับก็ยังใช้การได้ปกตินะครับเกิดเหตุฉุกเฉินหรือมีผู้ป่วยในพื้นที่นะครับก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับมีเจ้าหน้าที่คอย ให้การช่วยเหลือนะครับรับนะครับส่งโรงพยาบาลนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็ขออนุญาต หยุดการถ่ายทอดสดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนำกำลังอาสาสมัครเข้าที่พัก นะครับเพื่อเตรียมกำลังความพร้อมหากมีลมหรือฝนนะครับพัดผ่านมาอีกสักรอบเชื่อมั่นได้ว่า ในทุกๆพื้นที่ก็จะมี ไม้นะครับแล้วก็เศษกิ่งไม้เนี่ยล้มมาปกปิดขวางทางสัญจรนะครับเกือบทุกพื้นที่เพราะว่า พื้นที่มีการอุ้มน้ำอยู่เต็มที่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อลมแรงผิดปกติก็รากที่ยึดไม่สามารถที่จะทรงตัวอยู่ได้นะครับก็ทำให้ต้นไม้นะครับใหญ่ๆเนี่ยล้มพัดผ่านถนนนะครับ พัดสายไฟนะครับให้เกิดไฟดับ นะครับทั่วทุกพื้นที่ นะครับขออนุญาตจบแต่ทอดสดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายอันนี้ดิ ครับก็ 22:30 นะครับวันที่2 สิงหา 2563นะครับซึ่งรับแจ้งจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่า จะมีพายุนะครับเข้าฝั่งของ ภาคใต้ตอนล่างนะครับ ภาคใต้ตอนล่างฝั่ง ตะวันตกนะครับซึ่งมีทั้งลม นะครับแล้วก็ ฝนนะครับกระหน่ำในหลายๆจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน นะครับก็รับแจ้ง เมื่อสักครู่เนี่ยมีไม้ล้มนะครับ ขนาดใหญ่ขวางถนนอยู่บริเวณพื้นที่ของตำบล คลองขนานนะครับขวางถนนอยู่บ้านคลองหวายเล็กหมู่ 7นะครับรถไม่สามารถที่จะสัญจรได้ นะครับแล้วก็เป็นมีไฟฟ้าดับนะครับเป็นวงกว้าง นะครับเกือบทุกพื้นที่ของ อำเภอเหนือคลองนะครับที่มีไฟฟ้าดับแล้วก็ จัดกำลังชุดอาสาสมัครนะครับเข้าให้การช่วยเหลือพื้นที่แรกนะครับเป็นไม้ล้มขวางถนน ของ พื้นที่หมู่ 7นะครับบ้าน คลองหวายเล็ก นะครับ ส่วนอีกหนึ่งจุดนะครับก็นำกำลังนะครับ10 นายพร้อมเครื่องเลื่อย นะครับ มาสนับสนุนใน หมู่ 9นะครับบ้านท่ายาง นะครับซึ่งเป็นต้นยางพาราที่ล้ม ขวางถนนนะครับล้มขวางถนนทำให้ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ นะครับแต่ก่อนจะมาก็มีชาวบ้านนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ในพื้นที่เนี่ย ทำการ เคลียร์กิ่งไม้อยู่แล้วนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในพื้นที่ของแต่ละตำบลนะครับแต่ละอำเภอของ จังหวัดกระบี่และก็ใกล้เคียงนะครับที่ร่วมกันสอดส่องดูแลในพื้นที่นะครับเมื่อเกิดภัย ต่างๆนะครับก็ช่วยกันแจ้งเบาะแสว่าเกิดเหตุจุดไหนอย่างไรนะครับจัดเก็บข้อมูลเพื่อที่จะให้ ทีมสนับสนุนมาให้การช่วยเหลือนะครับส่วนหนึ่งตอนนี้ในพื้นที่ของอำเภอเหนือคลองเอง นะครับมี ไฟฟ้าดับนะครับเกือบทุกพื้นที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเองก็ประสานมาว่า จะ เร่งรัดนะครับแล้วก็จัดชุดเข้าซ่อมบำรุงในพื้นที่ที่รับแจ้งต่างๆนะครับตามความเหมาะสมนะครับให้ รอนะครับให้รอ นะครับเพราะว่า มันหลายจุดนะครับลมพัดมาหลายๆจุดพร้อมๆกันเมื่อเกิดเหตุเข้าเจ้าหน้าที่ที่ ทำงานอยู่ทั้ง3ชุดหรือ4ชุดเนี่ยมีกำลังไม่เพียงพอ นะครับจึงประชาสัมพันธ์ไปยัง ผู้ที่รับชมอยู่นะครับว่าให้อดใจรอนะครับ ให้อดใจรอ กระแสไฟฟ้าในบางส่วนนะครับซึ่ง เจ้าหน้าที่ก็เร่งมือ นะครับเร่งมือที่จะ ช่วยเหลือนะครับในพื้นที่ต่างๆที่เกิดไฟฟ้าดับอยู่นะครับแล้วก็พื้นที่บางส่วนรับแจ้งเข้ามาว่ามีต้นไม้เนี่ยล้มพัดผ่านทับสายไฟแล้วก็มีหม้อแปลงได้รับความเสียหายนะครับก็ ช่วยกันนะครับประสานไปยังการไฟฟ้า นะครับที่จะ บันทึกข้อมูลนะครับแล้วก็จะได้แบ่งกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าให้การช่วยเหลือ นะครับส่วนฝั่งของตำบล คลองขนานก็มี2จุดหลักๆนะครับที่รับแจ้งว่า ไม้ล้มขวางถนนนะครับจุดแรกเนี่ยเป็นปากทางคลองหวายเล็กนะครับซึ่งเป็นเส้นทางหลักนะครับ ของถนนเหนือคลองแหลมกรวดนะครับซึ่งรถสายหลักเนี่ยไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ นะครับก็ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยนะครับถนนสายหลักนะครับก็เมื่อเสร็จสายหลักก็มาดูสายรองนะครับสายรองเป็นสายรองที่ เชื่อมต่อกับถนนสายหลักเข้าหมู่บ้านนะครับของหมู่9ตำบลคลองขนาน นะครับก็ได้ดำเนินการ น่าจะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย นะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับผู้ที่กำลังเดินทางนะครับ ลดความเร็วนะครับลดความเร็วเพื่อที่จะสังเกตนะครับเพราะว่ามีเศษกิ่งไม้มีเศษไม้ต่างๆเนี่ยล้มนะครับพาดผ่านมาบริเวณไหล่ทางหรือขอบถนนนะครับก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยเกิดอาการตกใจนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เสียหลักนะครับ รถเสียการทรงตัวลงข้างทางได้ นะครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่รับชมนะครับช่วยกัน นะครับประชาสัมพันธ์ นะครับก็กำลังอาสาสมัครนะครับ เข้มแข็งนะครับรวมกันนับ10นายนะครับวันนี้นับ10นายเมื่อรับแจ้งในจุดพื้นที่ที่ขอความช่วยเหลือนะครับเราก็มีกำลังที่จะคอยช่วยเหลือนะครับตลอด24ชั่วโมงนะครับในพื้นที่ ต่างๆนะครับรับแจ้งทางฝั่งของสุราษฎร์ธานีเองนะครับก็มีน้ำป่ามีเรือจมนะครับมี น้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่นะครับก็เฝ้าระวังนะครับเพราะรับแจ้งจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่า พายุลูกนี้นะครับจะพัดผ่านฝั่งของ ฝั่งอันดามันนะครับพัดผ่านฝั่งอันดามันจนถึงวันที่4สิงหาคมนะครับก็ฝากเตือน นะครับ ก็ขออนุญาต ยกเลิกถ่ายทอดสดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับดำเนินการทั้ง2จุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้พักผ่อนนะครับเพื่อมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะได้นำกำลังอาสาสมัครเข้าให้การช่วยเหลือในจุดพื้นที่ต่างๆต่อไปนะครับฝากเน้นย้ำถึงหมายเลขสายด่วน1669นะครับที่ สามารถที่จะโทรติดต่อขอความช่วยเหลือนะครับเราก็มีกำลังอาสาสมัครที่ พอจะช่วยเหลือได้ทั้งจังหวัดกระบี่นะครับที่จะคอยดูแลทั้งผู้ป่วยและก็อุบัติเหตุผู้ป่วยเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับรวมถึงเหตุสุดวิสัยที่ก็พอจะมีกำลังในส่วนนั้นอยู่บ้างนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามนะครับขอบคุณ ผู้ที่ให้การ นะครับรับชมนะครับแล้วก็ ในพื้นที่ก็เฝ้ากันระมัดระวังนะครับ